สวัสดีค่ะ สำหรับรายวิชานี้นะคะ ก็คือวิชาภาษาอังกฤษเทคโนโลยีอุตสาหกรรมค่ะ รหัสวิชา 30000-1206 นะคะ วิชานี้เราก็จะเรียนทั้งหมด 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จำนวนหน่วยกิตก็คือ 2 หน่วยกิตนะคะ ทีนี้เราลองมาดูว่าแล้ววิชาเนี้ยจุดประสงค์รายวิชาที่เราต้องเรียนวิชานี้เพื่ออะไรบ้างนะคะ จุดประสงค์รายวิชาก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ข้อค่ะ ข้อที่1นะคะก็คือเพื่อให้เข้าใจหลักการใช้ภาษาอังกฤษในงานเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะคะ ต่อไปข้อที่2 เพื่อให้สามารถนำภาษาอังกฤษไปใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารในงานเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ข้อที่3 ก็เพื่อให้มีเจตคติและกิจนิสัยที่ดีในการใช้ภาษาอังกฤษในงานอาชีพแล้วก็ในการศึกษาต่อนะคะ ต่อไปสิ่งที่เราต้องรู้เบื้องต้นก็คือสมรรถนะรายวิชาสำหรับรายวิชาภาษาอังกฤษเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 6 ข้อ ข้อ 1 แสดงความรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษในงานเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ข้อ 2 สนทนาในสถานการณ์งานอาชีพด้านอุตสาหกรรมตามมารยาทสังคม ข้อ 3 พูดแสดงขั้นตอนการปฏิบัติงานช่างอุตสาหกรรม ข้อ 4 สรุปใจความสำคัญเรื่องที่อ่านเกี่ยวกับเทคโนโลยีอุตสาหกรรมจากสื่อสิ่งพิมพ์และสื่อออนไลน์ ข้อ 5 เขียนบันทึกรายงานการปฏิบัติงานในงานช่างอุตสาหกรรม ข้อ 6 ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษในงานช่างอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายจะเป็นในเรื่องของสมรรถนะเป็นคำอธิบายรายวิชานะคะคำอธิบายรายวิชาสำหรับ วิชาภาษาอังกฤษเทคโนโลยีอุตสาหกรรมก็คือว่าศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับการฟัง พูด อ่าน เขียนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คำศัพท์เทคนิค การสนทนาในสถานการณ์งานอาชีพด้านอุตสาหกรรม การพูดแสดงขั้นตอนการปฏิบัติงานช่างอุตสาหกรรม การสาธิต การนำเสนอ การอ่านข้อมูล เอกสาร คู่มือ กฎระเบียบ ข้อปฏิบัติ คำเตือนแล้วก็ข้อห้ามเพื่อความปลอดภัยนะคะ การเขียนบันทึกรายงานการปฏิบัติงาน ข้อความต่างๆบนสื่อสังคมออนไลน์ และการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษในงานอุตสาหกรรมนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่เนื้อหากันนะคะว่าสำหรับรายวิชานี้เราจะต้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันบ้างนะคะสำหรับเนื้อหาต่างๆเดี๋ยวจะนำเสนอไว้ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ